สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำ 5 ปุ่ม shortcut ใหม่บน Windows 11 นะครับ เรียกกันว่าเป็น 5 ปุ่มที่น่าสนใจมากนะครับ โดยทุกปุ่มนั้นจะต้องเริ่มต้นด้วยการกดปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ดของเราแล้วตามด้วยตัวอักษรต่อไปนี้นะครับ มาเริ่มปุ่มที่ 1 กันเลย ปุ่มแรกก็คือปุ่ม Windows บวกกับตัว W ครับ กดเลย ตัวนี้เพื่อที่จะเรียก widget ขึ้นมาชมข่าวสารอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับ มีหลากหลายนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบ widget ตัวไหนแล้วก็คลิกที่สามเหลี่ยมนี้นะครับ ลดขนาดหรือว่าขยายขนาดก็ได้นะครับ หรือ remove ออกไปเลยก็ได้นะครับ ต่อไปปุ่ม shortcut ตัวที่ 2 ครับ กดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ดค้างไว้แล้วก็กดตัว A ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์รวม action ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับแสงสีเสียงก็อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ลูกเล่นสวยๆนะครับ ต่อมาครับปุ่มที่ 3 ครับ กดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ดค้างไว้บวกด้วยตัว N ครับ ตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้เราได้เช็คอีเมลหรือดูการแจ้งเตือนต่างๆ ที่มาจาก Windows ได้นะครับUSB อะไรพวกนี้นะครับ ข่าวสารนั่นนี่นู่นการลิงก์กับ Android นะครับ หรือจะไม่ชอบใจมันกวนใจก็กด Clear All ไปเลยครับ ไม่เอานะครับ โอเค ต่อไปปุ่มที่ 4 ครับ พิเศษหน่อยนะครับ อันนี้หลายคนก็จะชอบนะครับ สมมุติว่าเราเปิดนะครับ หน้าต่างขึ้นมาทำงานหลาย ๆ หน้าต่างนะครับ แล้วคราวนี้นะครับเราไม่อยากจะมาย่อ ขนาดหน้าตรงหน้าต่างอะไรด้วยมือเราเองนะย่อบนย่อล่างอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถ เรียกใช้ shortcut นี้ได้นะครับ ก่อนที่จะดู shortcut นะครับ ดูตรงนี้นะครับ Windows 11 ครับแค่เราเอาเมาส์ไปแตะไปชี้ที่กรอบสี่เหลี่ยมตรงขยายกรอบหน้าต่างเนี่ยครับ มันก็จะขึ้น pattern มาให้นะครับ ว่าเราเอาจะแบบไหนนะครับ สมมุติเราคลิกที่ pattern แบบนี้แล้วกันนะครับ มันก็จะแบ่ง หน้าต่างงานให้เราแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยพร้อมกันได้เลยนะครับ เรียกว่าเท่สุดๆนะครับ หรือเรากดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ดค้างเอาไว้นะครับ แล้วกดตัว Z ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ และปุ่มที่ 5 ครับ อันนี้ขอออกไปก่อนนะครับ ปุ่มที่ 5 ครับ กดปุ่ม Windows ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตัว C ครับ ตัวนี้จะเป็นการเรียกใช้ Microsoft Teams นะครับ ที่มากับเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ get started นะครับ แล้วก็กด start เข้าไปนะครับ login ใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับ ปุ่ม shortcut ใหม่ 5 ปุ่มบน Windows 11 ก็หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้อย่างเพลิดเพลินมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชม บ๊ายบาย